หนึ่งนะ ตรง
แล้วเออแล้วก็ตีเกิดเหตุเป็นหมู่อย่างมาเดียวนะ
นี่เขาเอาคนหมู่เจ็ดเขาเอาหมู่เจ็ดกัน
อ๋อคนหมู่เจ็ดตกแล้วก็แล้วก็ฝ่ายนี้ตั้งอยู่หมู่อย่าง
ป้อมหมู่หนึ่งครับหมู่เจ็ด
หมู่หนึ่งหมู่เจ็ดตำบลสูงเม่นล่ะ
เออหมู่หนึ่งลายพุ่น หมู่หนึ่งลายพุ่นนะหมู่เจ็ดลายนี่
เออ อ๋อเป็นฝายอันนี้อันนี้น้ำจะน้ำแม่น้ำอย่างก็น้ำแม่มันนั่นแหละ
ใช่ครับน้ำน้ำไม่สายอะไรอย่างเงี้ย
เออน้ำแม่สาย
ชนประทานกันนะ ทางทางไม่มันก็ครับ ไปก็ไม่ชอบเนาะ
หูเจอเขายังคนตกน้ำ
นะ
หูเจอหรือยังคนตกน้ำ
วิทย์อะเสียวิทย์อะ
วิทย์อีล่ะ นามสกุลหูจักเหรอ
วิทย์ทั้งบุญนะ นายวิทย์
ข้ามเขา นายสุวิทย์ข้ามเขา อายุเท่าไหร่นะ
แปด
หกสิบแปดดิ หกสิบเก้าสุวิทย์ข้ามเขาเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดล่ะ ตำบลสุเมน อ๋อรถต้องล่มกันแม่
คนมันเคยหากินอยู่นี่ลูก พี่ทำไมหากินทั้งน่ะ เลย
ใช่ได้เนี่ย Chiang Maiอ๋อจะไปไหนเนี่ยจานไปไหนเนี่ย ไปโลดนะหมอกกันเล่ากระจายจับเด้อ
เดี๋ยวแค่
ไปสักแล้ว
คุณเอาไปรอขึ้นคืนสองวัน
วันเดียวกูก็ยังขึ้นแล้วกูหนาว
โอ้แล้วพอตรงนี้ดู
ก็เนี่ยมันลงไปปุ๊บน้ำมันก็หมุนลงไง